ข้อหนึ่งร้อยสี่ ครั้นทรงแสดงแม้นิพพานสมบัติที่พึงบรรลุด้วยสามารถความเป็นพระอริยบุคคลผู้สัทธานุสารินีเป็นต้น ซึ่งพึงได้ด้วยบุญญานุภาพด้วยคาถานี้ดังพรรณนามาฉะนี้แล้ว บัดนี้เมื่อจะทรงแสดงพระนิพพานนั้นนั่นแล อันจะพึงบรรลุแม้ด้วยความเป็นพระอริยบุคคล ผู้เตวิชะและอุภโตภาควิมุตติ และอุบายแห่งพระนิพพานนั้น จึงตรัสคาถาที่สี่พึงทราบวินิจฉัยในคาถาที่สี่นั้น บุคคลย่อมถึงพร้อม คือบรรลุความเจริญแห่งคุณด้วยสมบัตินั่น เหตุนั้นสมบัตินั่น ชื่อว่าสัมปทา สัมปทาคือมิตร ชื่อว่ามิตรสัมปทา ซึ่งสัมปทาคือมิตรนั้น บทว่าอาคัมมะ ความว่าอาศัยพระศาสดาหรือสัพพรหมจารี ผู้ควรซึ่งฐานะควรเคารพรูปใดรูปหนึ่ง รับโอวาทานุสาสนีจากพระศาสดาหรือสัพพรหมจารีผู้ควรซึ่งฐานะควรเคารพนั้น บทว่าโยนิโสคือโดยอุบาย บทว่าปยุญชโตคือทำความหมั่นเป็นเหตุพยายาม ความเป็นผู้ชื่อว่าเชี่ยวชาญ เพราะอาจว่าไม่ชักช้าด้วยประการนั้นๆ ในวิชาสามมีปุเพนิวาสญาณเป็นต้น และในวิมุตติอันต่างโดยสมาบัติแปดและพระนิพพาน ชื่อว่าความเป็นผู้ชำนาญในวิชาและวิมุตติ ความเป็นผู้ชำนาญที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้โดยเจาะจง ชื่อว่าผลทั้งปวง